S O S Special.
เธออยู่กับเราเรียบร้อยแล้วพี่กบสวัสดีสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
S O S Radio ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะโอเคให้พี่กบทักทายในคนในสยามสแควร์นิดนึงตอนนี้ฟังเราผ่านทางทางทางเว็บทางแอปพลิเคชันแล้วก็ในสยามสแควร์ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ กบเสาวนิตย์นะคะ วันนี้มาฝากเพลงใหม่กับ S O S Radio นะคะ
ใช่แล้วนะครับเป็นหนึ่งเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้เลยหวานหวาน
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ
หวานมากนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้ฟังซิงเกิลจากพี่กบนานมาก
นานนานค่ะ ก็ประมาณหกปี
หกปี
<gasps>
เหมือนแต่จริงๆเราก็ยังเห็นพี่กบตามสถานที่ต่าง
เออ คอนเสิร์ตพี่ป้อม พี่โต๊ะอัศนีวสันต์ค่ะอีเวนต์อะไรเงี้ย
ๆอ่าเป็นคอรัสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเป็นคอรัสที่เสียงสวยๆนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ดีใจนะเนี่ยบอกว่าเพลงหวานเนี่ยดีใจ
<laughs> นะฮะ เอาจริงๆผมฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นการอ้อนเป็นการร้องขออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้
ใช่แล้วรับฉันไว้เธอะอะไรเงี้ย <laughs>
นะประมาณนั้นนะครับก็ที่หายไปก็คือยังอยู่ในเส้นทางของดนตรีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีผลงานชัดเจนเป็นของตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะคือไม่ได้ออกผลผลงานก็เลยไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่แต่ว่า
ก็ยังมีสื่อให้เห็นอยู่เยอะนะครับ <laughs> นะฮะก็แต่ก็ยังอยู่แบบว่าเห็นหน้าเห็นตากันเรื่อยๆ
เออดีค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ใช่ใช่
นะครับเป็นอาจารย์บ้างอะไรบ้าง
ใช่ค่ะก็ช่วงสามปีที่ผ่านมาจะหนักเรื่องการสอนค่อนข้างเยอะคือหมายว่าไปสอนในมหาลัยเป็นอาจารย์ประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอออาจจะไม่ค่อยเหมาะก็เหลือแต่สอนที่สตูดิโอตัวเอง
อืม อืม อืมฮึอืมฮึ
<laughs> กับว่าเออณจุดหนึ่งก็แบบอยากร้องเพลงอีกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนได้ทำในสิ่งที่อยากลองทำมาแล้วนอกจาก
<laughs> อืมอืมอืม อืมฮึ
ใช่ไหมร้องเพลงออกอัลบั้ม
อ่าอ่าอ่า
อ่าได้พอมันได้สอนก็อยากอินในเรื่องของการสอน
อืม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 
พอมันถึงจุดหนึ่งก็อืมโอเคโอเคละอะอยากร้องเพลงละอะไรเงี้ยื
อ มแปลสภาพกลับมาจากอาจารย์มาเป็นนักร้อง
ก็ก็ยังเป็นอยู่ด้วย
ยังเป็นอาจารย์อยู่ด้วยนะครับเป็นอาจารย์ที่ที่ดุไหมครับ
ไม่ไม่ดุค่ะหน้าเปลี่ยนเลย <laughs> ไม่ดุนะคะนักเรียนจริงแต่แต่คือเราก็จะชัดเจนกับคนที่จะมาเรียนว่าเราอะไม่สอนเด็กเพราะเราไม่ถนัด
<laughs> ไม่ดุใช่ไหม อืมอืม เด็กนี่คือหมายถึงว่าเด็กแบบ
เด็กเล็กๆแบบเด็กอายุน้อยกว่าสิบเอ็ดปี
อ๋อ
คือต้องให้เริ่มเข้าวัยจะหนุ่มจะสาวอย่างเงี้ยแบบสิบสิบสิบสอง
เน้นไว้ที่เน้นไว้ที่อาจจะพูดคุยรู้เรื่องและมีวุฒิภาวะในการรับรับผิดชอบนิดนึง
ละ ใช่แล้วก็อยากเรียนเองไม่ใช่พ่อแม่ส่งมาเรียนหรือจะมาแข่งประกวดเงี้ยไม่
อ๋อ อ้าวเหรอฮะ
คือมันมันมันพี่รู้สึกว่าประกวดเป็นจุดหนึ่งแต่ว่าถ้าให้สอนเพื่อประกวดนะพี่ไม่สามารถอ่ะ
อืม
มันอยู่ที่เขาไม่อยู่ที่เราไง
อ๋ออ๋อเหรอฮะ
<laughs>
อ๋อเหรอมันมีมันมี
มีมีมีหลายๆคนร้องเพลงค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยก็มาถึงก็อ่าก็จะติวอะเรียกอย่างนี้ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ แล้วพี่พี่กบถามจุดประสงค์เลยถ้าจะมาเรียนเพื่อแข่งประกวด
ไม่ค่อย ใช่ ใช่ๆต้องถาม ต้องถามกันแบบอยากจะเรียนเพื่ออะไร จะไปทำอะไรยังไง จะได้แบบทำความเข้าใจตั้งแต่แรก เพราะว่ามันเป็นคอร์ส มันต้องแบบวางแผนหน่อยว่า
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเขาจะได้ไหม
อืมอืมอืม
เพราะเราจะสอนตามแบบของเราอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเชื่อว่ามีคนคาดหวังแล้วก็มาหาพี่กบเยอะเลย
ก็เขารู้แล้วค่ะว่าพี่ไม่ สอน
<laughs> อ๋อเหรอ
ต้อง ถ้าคนอยากได้ความรู้ด้วย แล้วก็อาอะไรไปด้วย
อืม
อย่างเงี้ย ก็โอเค งั้นมันก็เครียดทั้งคู่ มันไม่ได้หรอก
อ๋อโอเคเรากลับมาที่เรื่องของเพลงนะครับหนึ่งเพลงนี้ชื่อว่ารับฉันไว้นะเธอเป็นยังไงมายังไงถึงแบบว่ามาทำกลับมาทำเพลงเออมันต้องแน่นอนอยากกลับมาร้องแหละ
ค่ะ อืมใช่
นะฮะ
ก็เริ่มจาก จริง ๆ คืออยากทำมานานแล้วอะค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นก็คือพี่ทัวร์กับพี่ป้อม พี่โต๊ะอัสนีวสันต์เนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
ในฐานะคอรัสเนี่ยนะ
ครับ
สิบ ปีแล้ว
โอ้โห
นานมาก
โอเคโอเค
ตั้งแต่พี่ ๆ เขากลับมาทำ เอ่อ มาออกทัวร์คอนเสิร์ตตอนคอนเสิร์ตเส้นใหญ่
อ่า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 ครับผม
ซึ่งตอนนั้นก็ยังแบบชิล ๆ ไง มันเหมือนเอาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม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 
พอมา ณ จุดหนึ่งพี่ป้อมก็บอก อืม เราร้องเพลงคนอื่นอยู่นั่นแหละ เพราะในคอนเสิร์ตพี่ก็ต้องร้องเพลงเดี่ยว
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ย พี่ป้อมก็บอก เออ เราก็มาทำเพลงกันดีไหมเราบอก
อืมอืมอืม
อืม ก็ดีค่ะ ก็อยากทำมานานแล้ว แต่ว่ายังหาช่วงไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วพอได้อยู่กับ ได้ทำงานด้วยกัน มันก็สบายใจ
ครับ
ก็มาอยู่สหภาพดีกว่า
อืม <laughs> อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆพี่ก็เป็นอิสระมาสักพักนึงแล้วนะ
ครับครับ
เออพี่ไม่ได้ต่อสัญญาเท่านั้นเอง
อ่าอ่าเข้าใจอันนี้เข้าใจ
แล้วก็ อ่า คราวนี้พี่ป้อมก็ให้อิสระในการทำเพลง บอกอยากทำแบบไหน
ครับ อืม
ก็ไปเลือกเอาเองเลยแล้วกัน โปรดิวเซอร์ ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยดูอีกทีคือก็อยากให้เราเป็นตัวของเราเองที่อยากจะเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อาอา อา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  อะฮะๆ อะฮะๆ
ก็ turn out to be ก็เป็น เอ่อ คุณบรูโน่ที่ทำเพลงหากันจนเจอให้พี่
อืม
บรูโน่ บรุกนาโน
โอ๊ยอันนี้ได้ยินชื่อนานมากนะครับ
อ่าใช่แล้วก็ ก็บรูโน่ก็ทำเพลงให้สหภาพค่อนข้างเยอะด้วยช่วงนี้
อะฮะ อะฮะๆๆ
แล้วก็มีคู่หูของคุณบรูโน่ก็คือพี่แว่นแต่งเหนือจากกราวุธแสวงผล
พี่จักรวุฒิแสวงผลอืมแต่ละคนก็ยอดฝีมือทั้งนั้นเลยนะครับอา
ใช่ เขาก็ อ่า ค่ะแล้วก็แบบ อืม ไอเดียเหมือนกัน คือบรูโน่จะทราบว่าถ้าพี่ร้องเพลงช้าก็จะดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ๋อเหรอ
คือ คือก็อยากทำเพลงเร็วไง
อาๆๆๆ
จริงๆพี่ก็หลุกหลิก <laughs> พี่ป้อมเขาจะรู้บอกเฮ้ย
<laughs>
เพลงเร็วนะ เพลงเร็ว บอก ค่ะพี่ แต่พอออกมาอาจจะคิดไม่ออก เพราะว่าไวก็ไม่ได้แล้วนะ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ก็เป็นเพลงรักนี่แหละที่เรารู้สึกว่าอยากให้เป็นในแง่บวก
อาๆ อืมๆๆๆ
เออ มันเป็นการร้องขอที่ในแง่บวก เพราะความรักเป็นสิ่งที่ดี
อืม
ใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นเป็นความรักที่ดูดีอะ
เออ คือมันแค่รู้สึกว่ารักแล้วก็บอกไปเถอะ <chuckles>
อาๆ
สมัยนี้แล้ว ไม่ต้องมาแบบ
อาๆ
ไม่เห็นต้องแบบกลัวเสียฟอร์มอะไร เพราะความรักเป็นสิ่งที่ดี ก็ ก็พี่แว่นก็บอกว่า
อือฮึ
ก็คุยแบบในขำๆนะแบบอืม
ครับ
แต่งมาให้ผู้หญิงขอความรักผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ด
แต่จริงๆแล้วพี่รู้สึกว่าใคร ใครก็ได้อะที่เขา
มันไม่ได้คือเนื้อเพลงมันไม่ได้ระบุเพศ
ใช่
ไม่ได้เจาะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
คุณเป็นใครก็ได้
ผู้ชายจะให้ก็ได้
ใช่
อะฮะ
คุณจะเป็นไม่ว่าเพศไหน
อาๆๆๆอาๆๆๆๆ
ถ้าคุณมีความรักอะ อ่าไม่ แล้วแต่เพลงนี้อาจจะแบบค่อนข้างผู้ใหญ่หน่อย เพราะว่ามันบอกว่าผ่านชีวิตมาประมาณหนึ่งเหมือนกัน คือก็ไม่ใช่เด็กอะ <chuckles>
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่ puppy love
No บ ไม่ puppy love แล้ว
ไม่ puppy love แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนโตๆกันอะ
ใช่ค่ะ แล้วคนโตมักจะฟอร์มเยอะ
คุยกัน เออจริง
มันก็เลยแบบ อืม ถ้าไม่จำเป็นต้องมีฟอร์มน่ะ
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
มันเป็นเรื่องที่ดีอะ
อืมฮึอืมฮึ
ก็เลย
ก็ขอกันแบบตรงๆ
ขอ <laughs>
มันมันมันจะมีคนโตอยู่สองประเภทครับพี่กบที่ผมเคยเจอมาโตสองตัวอย่างแรกที่พี่กบบอกก็คือฟอร์มเยอะ
เออ
ฟอร์มเยอะแบบไม่ค่อยกล้า
ใช่
มันจะคิดอะไรก็ไม่ค่อยบอกหรอกแต่อีกประเภทคือนั่งคุยกันพอคุยรู้เรื่องปุ๊บแม่งแต่งงานกันเลย
อืม อ้าว เหมือนพี่สิคะ <laughs> นี่ว่าพี่ใช่ไหม?
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเท่าที่เคยเจอมาคือเหมือนพอพูดคุยกันรู้เรื่องคลิกปั๊บ
เออ มันมั่นใจ
เออ มันมั่นใจมันโอเค
เออ
นิสัยส่วนอื่นเป็นเรื่องที่ปรับกันได้แต่ว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องก็โอเคอะไรประมาณนั้น
ค่ะ เออมันอยู่ในโลกความเป็นจริงมากขึ้นไงว่า มันจะมองออกเอง
อืมอืมอืม อะไรประมาณนั้น
เออ กันได้ไม่ได้
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
<laughs>
<chuckles> เหมือนโดนเตะนิดหน่อย <laughs>
ไม่ไม่ไม่เนี่ยอันนี้อันนี้โดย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 ประสบการณ์ที่เจอมาแบบว่าคุยกันรู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องสองวันเลิกคุยกันเถอะพอ
ค่ะ เออใช่
เสียเวลาคุยกัน
เออ ๆ พอโต ๆ แล้วมันก็อย่างงี้แหละ
เห็นว่ามีคนเห็นด้วยกับผมแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ได้คนเป็นคนใจร้ายนะครับ
<laughs> เราโตแล้วไง
<laughs> เราโตแล้วเราพูดคุยกันรู้เรื่องอ่ะโอเคกลับมาที่เพลงกันต่อนะครับพอได้เนื้อร้องมาแล้วพี่กบเห็นเนื้อร้องแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
<chuckles> เออ เอ่อ ก็ต้องขอบคุณพี่แว่นที่เขียน <chuckles> แต่คือเขียนเนื้อมาแล้ว
อืมอืม
คือพี่อ่านตอน คือเวลายังไม่ร้องอะ
อืมอืม
พูดตรง ๆ ว่ามันนึกไม่ออกนะ
อืมอืมอืม
คือมันจะมีหลายคำที่พี่บอก พี่แว่นว่าพูดได้ไหม พูดได้สิ
ได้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 
คือพี่แว่น บอก ในเมื่อผู้หญิงขอความรักผู้ชาย เขาก็จะมีประโยคแบบต้องคุกเข่า อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
พี่อ่านปุ๊บพี่ไม่ร้อง พี่บอก หนูไม่คุกเข่าค่ะพี่
<laughs>
<laughs> คือรักแต่ไม่คุกเข่านะ ขอเปลี่ยนนะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็พี่แว่นก็เปลี่ยนให้
อืมอืมอืม
น่ารักมาก คือ คือนึกออกไหม มันจริงๆมันคุกเข่าในความรู้สึก
มันคุกเข่ามันน่าจะเป็นผู้ชายอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่เขารู้สึกว่ามันขอความรักอะ มันมันแบบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปคุกเข่าด้วยความรู้สึกได้ ไม่ต้องไปคุกเข่าจริงๆอะ
อ๋อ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 
เพราะผู้หญิงคุกเข่านี่ก็
มันก็
อันไม่ใช่เสียฟอร์มเรียกเสียศักดิ์ศรี <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นั่นเยอะไป
เข่าด้านเหรอโอ้เสียศักดิ์ศรีเลยเหรอ
คือมันพอดีพอดีแล้วก็
อ่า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 
ก็พี่เขาก็อ่าโอเค เปลี่ยนไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนให้
อืมอืม
<laughs> แต่พอ
<laughs> ไม่เอาคุกเข่าไม่เอาเออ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 
เออเออคุกเข่าเยอะไป แล้วก็พอ พอได้ร้องก็รู้สึก เออ เขียนได้ไงเนอะ มันเข้าปากดีแฮะ คือมันรู้สึกอะ
อ่า
มันเข้าใจ
คือเท่าที่ฟังคำมันจะเป็นคำที่
เหมือนคำมันน้อยนะคะคำมันน้อย
อืมอืม
แล้วก็รู้สึกเขาเรียก universal กันอะ
อ่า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 
คือมันเป็นอารมณ์ที่ความรู้สึกเท่านั้น ไม่ได้บ่งบอกว่าเรื่องมันคืออะไร
อ่าอ่า อ่าไม่ได้แบบว่ามีแบบตัวเนื้อเรื่องมาเยอะแยะมากมาย
อาใช
คือ่อินข้างในแล้วก็บอกมาว่า
ใช่
อย่างนี้อย่างนั้น
เออเออมันเหมือนมันเล่าความรู้สึกของคนที่กำลังรู้สึกอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ไม่ต้องมีสถานการณ์ชัดเจนก็ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า ก็เลย เออ เนาะ พอร้องไป เออ ทำไมมันเข้าปากเออ
อ่าฮะอ่าฮะ
มัน ถึง ถึงทำนองบางอันอาจจะฝรั่งนิดหนึ่ง เพราะว่าคุณบรูโน่เป็นอิตาเลียนอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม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 
แต่ก็รู้สึกว่า เออ มันก็ good combination นะคุณบรูโน่กับพี่แว่นเนี่ย
อืมอืม
เข้ากันแบบ
<laughs>
เออ แล้วเราร้อง เออ เรารู้สึก
ด้วยด้วยคำด้วยศัพท์ที่พี่แว่นใช้มันดูเป็นศัพท์ที่เราพูดกันปกติด้วยมันไม่ได้แบบว่า
ใช่ ใช่
คำสวยโอเวอร์จนแบบโอ้โห่
ใช
มันเป็นเรื่องราวในนิยายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ค่ะ ก็อยู่ในความเป็นจริง ซึ่งเราก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น
อืม กลับมาถึงเนื้อร้องอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งฟังแล้วเหมือนแบบว่าเออรู้สึกดีจังที่แบบว่ามีเนื้อร้องท่อนนึงที่บอกว่าตื่นมาแล้วได้เจอเธออยากตื่นมาแล้วได้เจอเธออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อืม ใช่ไหม
มันก็ไม่ต้องสื่ออะไรมากแต่มันก็ชัดเจนแบบเออ
เออ คิดได้ไงอะ
นั่นน่ะสิ
<chuckles> พี่
แบบว่า
แบบ เออ คิดได้ไง แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ตรงอ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าพออยากจะขอใครแล้วเนี่ยมันคือต้องรู้สึกที่สุดแล้วอะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืม
เออ ที่สุดจนขนาดแบบ ก็อยากเห็นหน้าบ่อยๆไม่เห็นหน้าก็คิดถึง
อืม
อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ยิ่งอย่างที่บอกว่าในเนื้อมันจะมี อ่า ผ่านวันร้ายๆมา
อ่าฮะอ่าฮะ
ดีและร้ายอะแต่พอเจอเธอแล้วแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้โห แสดงว่า
เป๊ะเลย
เออ มันรู้ว่าแบบใช่อ่ะ
<chuckles>
คือที่เรียกว่าใช่ มันคือเป็นคำสรุปสั้นๆเฉยๆว่า
อืมอืมอืม
มันรู้แล้วว่าเราเราขาดอะไร เราอยากได้อะไร
อืม อืมอืม
คือจริงๆเขาก็มาเติมเต็มไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่ามันรู้สึกอยู่ด้วยแล้วมันแบบ มันมีความสุข
อืมอืมมีความมีความสุขเพิ่มมากขึ้นจากที่เรามีอาจจะมีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ในใน เออรู้สึกสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะพี่กบก่อนเข้าห้องอัดตีความเพลงนี้หรือว่าตีโจทย์เพลงนี้ก่อนเข้าไปร้องเป็นยังไงบ้าง
ก็คิดถึงถึงตัวเอง
อ้าว
<chuckles> ตอนก่อนจะแต่งงาน <laughs>
<laughs>
คือ
เออเออเออ
เล่าได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะกลายแต่จริงๆคือมันเพราะว่าพี่เขาเห็นพี่เป็นแบบนี้แล้วเขาก็เลยเขียนนี้ออกมาให้พี่
ได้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  อืมอืม
คือตอนอ่าพี่เจอกับสามีเนี่ยไม่
ครับ
ไม่นาน
ครับ
สามเดือน
อืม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 
เราไม่เคยเจอหน้าด้วยนะ
อืมอืมแสดงว่าจะบอกว่าเป็นเป็นเป็นรู้จักทำความรู้จักกันผ่านทางสื่อ
เหมือนประจานตัวเองป่ะคะคุณ คือพี่ต้องไปเยี่ยมเพื่อน
อ่า
ที่เมืองนอก
ครับ
คือสามีเป็นต่างชาวต่างชาติ
โอเค
แล้วก็เพื่อนไม่ว่างก็เลยส่งเพื่อนมาดูแล ทีเนี้ยพอเริ่มจะดูแลก็ต้องมีการคุยกันก่อนจะเจอกันยังไง
อืมอืม อ๋อ
แล้วเธอจะทำอะไร เดี๋ยวฉันจะพาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วตอนพี่จะไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีการคุย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วมันก็สั้นมาก เหมือนที่บอกไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
คือ สามเดือนที่คุยกันก็อินเทอร์เน็ต แต่ไม่ได้เจอกันออนไลน์นะคะ ไม่ใช่นะคะ
ครับ
อ่าคุยกัน
อ่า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 
ปุ๊บ เจอหน้ากันครั้งแรกก็ขอแต่งงานเลยไง
จะฮะ
ไม่ให้พี่ขอเขาขอ
อ่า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 
แต่พี่ก็รับเลย แล้วพี่ก็ คืออันนี้เป็นเขาไม่ใช่พี่ <laughs> เราตั้งนานเดี๋ยวเข้าใจผิด
<laughs> อ่าโอเคโอเค เขาคุกเข่าใช่ไหมเขาคุกเข่า
เออนั่นแหละคุกเข่า
อ่าอ่าโอเค
แต่พี่ยังไม่คุก
อ่าอ่าโอเค
<laughs>
<laughs> ครับ
มันเหมือนนิยายมา อืม
ก็
ก็เลยเชื่อไงว่าแบบ อาการแบบนี้มันมีจริงนะ เพราะสามีเราเป็น
อืม คลิกแรก
คือถ้ามันรู้สึกว่าใช่ ตัวเราเองก็รู้ เออ ถ้ามันใช่ก็ใช่อ่ะ
อืม
แต่ตอนแต่งก็อายุเยอะแล้วเหมือนกัน
อืม ไม่อันนั้นอันอันนั้นเราอาจไม่ต้องพูดก็ได้
ตึ๊ด
<chuckles> อันนั้นเราอาจจะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเราอายุเท่าไหร่
ๆ เออ
แต่คือหมายถึงว่าเป็นการสื่อว่าจริงๆแล้วถ้าใช่มันคือใช่
ใช่
ถ้าไม่ใช่เนี่ยให้ยื้อกันไปเป็นสิบปีมันก็ต้อง อืม
เออค่ะ
ประมาณนั้นอยู่ดี
ก็เชื่อความรู้สึกตัวเองอะตัวเองอะรู้ดีสุดถ้ามันจะผิดพลาดก็ไม่เห็นเป็นไรไง
อืม อืม อ่า ถูก เพราะมันก็คือตัวเรา
ใช่เพราะเรารู้สึกดีคราวนี้ในมุมเนี้ยพอเห็นสามีเป็นก็เลยรู้สึกเออถ้าเป็นเราเราก็คงเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
พอดีตอนนั้นเราก็อยู่ในโลกความเป็นจริงเยอะมาก <laughs> อย่าเพิ่งคิดเยอะอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อ่าอ่า นั่นคือ feeling ที่ก่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไปร้อง
ใช่ใช่ก็นึกว่าเออถ้ามันก็เพราะเราอยากอยากจะได้คนที่เรารู้สึกว่ามันเติมอะไรบางอย่างที่เรา
อ่าฮะ อืมอืมอืม
มันไม่ได้เติมมันมันเป็นอะไรบางอย่างที่เราไม่มีอ่ะแล้วเรารู้สึกอยู่ด้วยเรา
ใช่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 
happy อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออเราก็เราก็อยากจะให้เขาอยู่กับเราก็ขอเขาเถือะ
อ ม
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็นรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่ไม่น่าอายอะค่ะ
<laughs> อ่าอ่า ไม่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 นะไม่ใช่เรื่องปกไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
อืม เออใช่
การแบบว่าเราแสดงความรู้สึกที่มันใช่กับใครอะไรเงี้ย
คือบางคนจะรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงพูดมันจะประหลาดก็ไม่นะพี่ว่าสมัยนี้แล้วมันก็
แฟร์ๆนะ
ใช่เราเท่ากันไง
อือฮะ ไม่แล้วคือการแสดงความรู้สึกมันไม่ใช่การแสดงไม่ใช่สิ่งผิด
<laughs> อาใช่ค่ะ
รู้สึกรู้สึกอย่างนั้นนะถ้าเกิดเราจริงใจนะแต่ต้องบนพื้นฐานของความจริงใจนะครับ
เรา ใช่ อาชัวร์ชัวร์ชัวร์
อย่าไปแบบว่าเอ้ยรักทุกคนเลยเฮ้ยพี่พี่กบอย่าชี้ผมดิ
<laughs>
ไม่เกี่ยว
ขอปิดก่อน
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ผมถึงบอกว่าบนพื้นฐานของความจริงใจคือการที่เราแสดงความรู้สึกอะไรออกไปแล้วถ้าเกิดเราจริงใจอ่ะมันก็ไม่เห็นต้องน่าอาย
อาจริงๆใช่
รับไม่รับอีกเรื่องนึง
ใช่ค่ะ
อืมคือกล้าจะบอกหรือเปล่านั่นแหละ
แล้ว ใช่ๆถ้าไม่บอกก็อาจจะหายไปเลย
อืม
เขาก็ไม่รู้สักที
เออ
เขาก็อาจจะฟอร์มเยอะ <chuckles> ด้วย <laughs> โอ้แย
แล้วก็ไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วแล้วเราทำไง่ อยู่ในห้องหลบมุมเช็ดน้ำตา
ๆอืม
ก็ให้พี่กบฝากถึงเพลงเพลงนี้แล้วกันรับฉันไว้นะเธออ่า
ค่ะก็เอ่อหกปีนะคะ
<laughs> เน้นย้ำ
ที่ที่ยาวนานก็คราวนี้กลับมาเนี่ยก็เอ่อตั้งใจมาเอ่อนำเสนอเพลงที่
อืมอืม อืมอืม
เขาเรียกก็ออกมาจากใจอะนะคะออกมาจากใจทุกครั้งแหละค่ะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> เออเออ
เออแล้วก็เอ่อคิดว่าความรู้สึกแบบนี้หลายๆคนอยากจะบอกใครบางคน
อืมฮึอืมฮึ
แต่ว่าไม่ไม่กล้าอะไรเงี้ยแล้วก็เสียโอกาส
อืมอืม
<laughs> ไปอย่างอย่างที่น้องบอกก็ก็มี
<laughs> ครับ อืมอืม
อ่ายังไงก็ขอให้เพลงนี้เป็นเพลงรักที่ที่ได้เป็นเอ่อแสดงแสดงความรู้สึกแทน
อืมฮึ
สำหรับใครบางคนที่รู้สึกแบบนี้แล้วกันแล้วก็
อืม อืมอืม
ก็อยากจะอ่าผลักดันให้แบบว่า
<laughs>
พูดไปเถอะ
เออ
แล้วแล้วเดี๋ยวเขาก็รับเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม รับหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> รับหรือเปล่าไม่เป็นไรค่ะ
ไม่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ทำความทำทำความทำตามความใจของตัวเองอะ
แสดง ใช
จริง่ใจก็เราก็บอกออกไป
จริงใจมั่นใจในความรักของตัวเองแล้วก็บอกเขาไปเถอะ
อืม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  อืมฮึ
เขาจะได้รับเราไว้
อ๋อ <laughs> มีนะตอนสุดท้ายนี่แหละมันมีนะ
นะ รับฉันด้วยนะเธอ ค่ะก็ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะก็ตั้งใจค่ะแล้วก็พี่ป้อมคิดว่าพี่ป้อมก็ตั้งใจเหมือนกันถึงถึงยอมให้ออก
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ฝากเพลงไว้ด้วยนะคะรับฉันไว้นะเธอกับ
อือหือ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 
กบ
อ่า
ค่ายสหภาพดนตรี
ครับผม ดาวน์โหลดดาวน์โหลดได้นะครับ ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสอง กดสองหกนั่นแหละ
<laughs> เหมือนแข่งมาก สองหกนะคะ
สองหกนะครับ หรือว่ามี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 ช่องทางติดตามพี่กบทางอื่นอีกไหม
เอ่อมีค่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝาก iTunes กับอ่ากับ Deezer ก็จะดาวน์โหลดได้วันที่
อ่าอ่าอ่า
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้สิบเก้านี้
สิบเก้านี้ นะครับ iTunes กับ Deezer
ใช่ค่ะ
นะครับไปดาวน์โหลดกันได้
แล้วก็ในในเอ่อดอกจัน สี่เก้าสอง สองสองสอง กด สองหก เนี่ยก็คือเพลงเต็มกับ Calling Melody ได้แล้ว
อือหือ
แต่ i iPhone ต้องรอนิดนึงนะจ๊ะ
อ่ะ ไปดาวน์โหลดกันทางนี้ก่อนก็แล้วกันนะ iTunes กับ Deezer ก็สิบเก้านะครับ
ค่ะ อ่าแล้วก็ตามกันได้ทาง Facebook ของสหภาพดนตรี
ครับผม อ่าฮะ
YouTube ของสหสหภาพดนตรี
ครับผม
แล้วก็ Instagram We Are Union Music ค่ะ แล้วก็แฟนเพจพี่กบนะคะ กบเสาวนิตย์พิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ
พี่กบเสาวนิต
กับ ไอจี
นะครับ กับ ไอ จี เหมือนกัน
Instagram กบเสาวนิตย์
อ่าฮะ
underscore official ค่ะ
อ่าฮะ ไปเจอกันได้นะครับใน Facebook กับ ไอ จี หรือว่าเอ่ออย่างที่บอกของทางค่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่กบมากๆครับเอาความรู้มาฝาก
ขอบคุณมากค่ะ
ความรู้นะ ต้องบอกว่าเป็นความรู้ด้วย เพลงด้วย หลายๆอย่างนะครับ ที่ฟังดูแล้วเออน่าจะได้ข้อคิดอะไรอีกเยอะสำหรับคนฟังเพลง ขอบคุณพี่กบมากนะครับ
อืม ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
S O S Special.